กันกล่องจับจะนางเลียง
ចេះនេះ
ไม่ใช่บังหันกลับ
ណា
หัน
โอ้นี่นี่ <laughs> กำเวนโอ้ยอะไรต้น
อ่า กวนเคยนางเลี้ยงจานกวนเคยรูปหน่วย
อืม เออเคยฮะ
อ่า
อืม อ๋อ ต้องไป
ปานปรำมวยนาทีเด้อ มันจะมีเวลาจับอยู่ สวัสดีค่ะวันนี้ก็มา <laughs> ล้างจาน
งานบุญ
งานบุญงานศพนะคะ บ้านญาตินะคะ มาช่วย ไม่มีเวลา มาช่วยก็เลยมาล้างจานให้กินเสร็จแหละ ถึงได้ล้างจานให้ ประมาณปรำประมวยนาทีสันเดอร์บอ
ต้องหาบางสันคืนจะเด้อบางมี
มันจะมีตัวเลขขึ้น
เออเออ
ก็ได้
ไทยจบอันนี้โอเค
ถ่ายจอเฟซ
ไป
โอ้ถ่ายไลฟ์สดไอ้ที่นี่
ไล่สดโอเคอันยังไหลกันได้ยินน้ำค่อยเนี่ยนี่
มาเอิดงะงะไอ้เนี่ยหลานเนี่ยข้างกรอยมาเอิดงะงะ
โอ้ย กันกลองโอ้ย
แรงใจมัน
เลี้ยงคุณเองกันคุณเองว่า
หมา
ทำมัน
กันหน้าบ้านตัวเสริม
เดี๋ยวตัวตังมัน
จ้ะ มันช่วยแรงบันมาช่วยเลี้ยงจานพอ บองเพนนี่เนี่ยเพนนี่หน่อยกับบัดเออเพนมาจาน จานมันเต็มได้บานเหลียง จับอ่าอันนั้น
มาเสริมเสริมมาบาง ไหลเสริมเถอะทะเล เอ้ยดีงั้นของเกียร์เนี่ย
จ้ะนางเลี้ยงเสร็จนาง นางมึงเกิดคลิปดักนางก็เลย
เออรวยใจ
รัวคลิปดัก
เออ
ก็เพอไอ้เตี้ยขาว มาไอ้ได้นี่เอง
យ៉ាងជាងផុតណារងថ្ងៃហ៎
จ้ะ
ជាងផុតណារងថ្ងៃ
ร้องไห้
ទៅវិញហ៎បង
เกมมันมันเด้งเกนี่ แต่ช่วงช่วงปีเนียงมือขึ้น เอ๊ะ แปกแต่เอากนงเรื่อมโชว์
និយាយ និយាយគេគេគេเอาកណោ
เออ
និយាយគេគេ
เจอ
គេគេ
พวกเนียงก็อดโจลโตเมนเซย
និយាយមកគេគេ
ที่เรื่อมโชว์
ហ៊ុនគេណា
อ่า
គេវាធ្វើស្នាក់កណែ
โอ้ย กินี่จะนับเพื่อช่วงกิลิง
อืม
เรื่องไง
อืมอืม
กิเรื่อมกิโชว์ แต่เอากนง
อืม อืม
เขากนงเอากนงกิกิเรื่อม
និយាយ មាត់ណា
เบอร์บองยศจะเธอคลิปประสิงต่างจากเกียร์ บองยศจะเป็นพวกกับข้าว
อืม
พวกทำอาหารนะ
อืม
แต่เบอร์เกียร์เกี่ยวกับ
ตัวគេเลย
จ้ะ
ตัวគេเลย
เออ
อืม
แบบแบบแบมแบม
อืมបងបើនេះឯងម៉ាក់យាយម៉ាក់โฆษณาអី ទេ
จ้ะ ก็ใหญ่ตดักอนุตามปีกรอยเตียด
អូដាក់តាម ពី
เสียงภาคตามปีกรอย
អឺ ចាលាយនេះสมมติថាភ្ញៀវមិនកើតអានេះដាក់ណែវាបានណែ
จ้ะ แบบ
លាយលាយយ៉ាងចេះបានតាំងឯនេះយ៉ាងឃើញ ឃើញចេះទៅ លាយ
บ้านฮะบ้านแต่โอ้ยกรอบานพวกแบบมันใช้เวลาบอง
อืม
เก็บเวลามันเก็บสะสมเวลานี่นางปีกว่า นางเวลาเนียงยังไม่ได้
នេះណា
เอออย่างอื่นเนี่ยผ่านหมดเหลือแค่เวลา
អូ
เบอร์เวลาถึงหกหมื่นชั่วโมงอยากกระเบิกสตางค์บ้านนะ
อืม
แต่อันนี้หนังบ้านแค่ ห้าพันเก้าร้อยกว่าชั่วโมง
อืม
มันขาดอีก หกพันกว่าชั่วโมง
เออไปกับบ้านให้เธอទៅเรื่อยๆម្ដងចេះ
มันมันให้แค่สามเดือนนะ
គេឲ្យប្រមាណហ៎
ฮะ ไม่ คือยอดตัวเลขใน Facebook พยังแต่ละคลิปมันจะสะสมให้เรา
อืม
มันจะสะสมให้เราคลิปสั้นคลิปยาวจริงนะบอง
อืม
จะเก็บสตางค์แต่ละเดือน
อืม
สนมแต่พยังหนึ่ง หนึ่งบานเธอวิเลียบาน บางคนเขาทำห้าปีหกปีสิบปี กว่าเขาจะเบิกได้นะมันใช้เวลาเพราะมันสะสมเวลา
อืม อืมก็จะจังเราเล่นเก่งกับทายទៅព្រៃទៅណ និយាយទៅ រឿយៗ
จ้ะ มันมันทายได้บองแต่มันสะสมเขาให้เวลาแค่สามเดือนนะให้ทำเวลาให้ได้หก
อืม
หกหมื่นชั่วโมงอ่ะ อันนี้เนี่ยยี่สิบแปดวันยี่สิบแปด
បានห้าพันហើយ
ห้าพันมัน เนี่ยมันเด้งทยนาสะสมวิเลียบ้านนะเวลา
ដល់ល្មម ឯង នឹងหก หกสิบ
หกหมื่นชั่วโมง
អូ หกหมื่นชั่วโมง
เออหกหกหมื่นนาที
បើសិនថាបានការច្រើនយ៉ាងបងក្រណោជួនេះ ជួនេះ
จ้ะบ้านทัวนี่
អឺ
บ้านไลฟ์สดบ้าน
អឺបានឡៃសុតមើ
มืออยู่หรออันนี้นะมันเกิดเองเนี่ยก็
អឺ អឺក៏សិនអាស្រ័យនៅលក់របស់ក្នុងផ្ទះមិនណា
นู่แห
ក៏ការប៉ុណ្ណា
นู่แหบ่บ้านตัวเวียแสบ้านดำตะลงน้ำเอ
អឺ អឺការច្រើន
การเจริญ
អូយបងគេ ច្រើន
บ้านตะเรือประสาทเก็บประสาทเก็บเอมน่ะว่าบ้านดัก
បាននៅនឹងគូបាន នៅនឹង ជ្រូក
บ้านโนหนึ่งกู้หนึ่งกู้
នឹង ជ្រូក
จรูกกระใบใจนะ
អឺក៏ดาวเรือง អី ចេះ
ดาวเรืองเตะอันนี้เตะอันนู้นเตะแบบกับบ้าน
អឺបានតិចណាមួយថ្ងៃមួយថ្ងៃណារេ
จ้ะ
មិនពេក ឲ្យបានបើ ចេះលេង ទៀត
แบบบ้านคลิปเธอเจริญนะนี่ว่าโนลวก แบบเดลเดลเพียงดักตุกแบบก็ไม่มันไม่น่าสนใจนะบอง
อืมไม่น่ามองไม่น่ามือ
ใช่ มันไม่น่ามือว่าเดลเดล
อืม
พอแล้วเดี๋ยว เซ็นเลย อืมเซ็น
ដល់ហើយបង
มันน่าจะได้แล้ว หกนาทีเจ็ดนาที
จากบ้านเราได้ตังค์จากบ้านเอง
จากบ้านนู้นนุกนุก
หน่อยไล่หน่อย
อันนี้เน่ามากแล้วกินไม่ได้แล้ว
กระถาง
อืมกินได้ได้ทั้งนั้นแหละ
ไม่เขาให้ เขาให้หมูให้หมา
เออជ្រូកអញ្ចឹងនិយាយស៊ីបានអស់ <laughs>